การประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่สองวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤษภาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงแรกนั้นเป็นการจัดนิทรรศการด้านน้ำนะครับส่วนการจัดประชุมระดับผู้นำในเอเชียแปซิฟิกและจะร่วมแถลงปฏิญญาเชียงใหม่แก้ปัญหาน้ำท่วมจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมช่วงนี้ประเด็นที่สื่อมวลชนให้ความสนใจก็เลยไปอยู่ที่บทบาทของคุณปลอดประสพสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะประธานการจัดงานครั้งนี้ครับโดยเฉพาะท่าทีแข็งกร้าวที่บอกว่าจะจับกุมผู้ที่มาชุมนุมต่อต้านทำให้คนในรัฐบาลถูกตั้งคำถามเรื่องนี้ด้วยครับ เป็นช่วงที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำลังจะเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับได้หยุดตอบคำถามสั้นๆว่าเป็นคนละประเด็นกันนี่เป็นการประชุมน้ำภาพรวม จากนั้นนายกก็เดินขึ้นห้องประชุมไปทันทีครับโดยผู้สื่อข่าวอ้างคำพูดของนายปลอดประสพสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าจะจับกุมผู้ชุมนุมประท้วงในการประชุมผู้นำด้านน้ำในเอเชียแปซิฟิกที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าเมื่อประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งนะครับรวมถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่บอกว่ารองนายกปลอดประสพแค่พูดเล่นเท่านั้นครับ
การเรียกร้องนั้นเรายินดีค่ะแล้วก็แต่ว่าคงต้องเปิดเวทีให้กับทางผู้นำนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ใช่เวทีที่เราจะมาปราศัยในส่วนตรงนั้นแต่ว่าการเวทีในการรับฟังยังคงยินดีค่ะแล้วก็หากมีข้อคิดเห็นต่างๆมากมายก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปรับเรื่องราวแล้วก็ลงไปสำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะค่ะ
แต่การที่คุณปลอดประสพพูดเช่นนั้นนะเหมือนเป็นการเรียกแขกกลับใจแต่เป็นว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคประชาชน
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวต้องประสานกับท่านนะคะว่าท่านหมายความเจตนาอย่างไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นวิธีการพูดแต่จริงๆแล้วเจตนาก็เชื่อว่าเราทุกคนค่ะยินดีรับฟังค่ะ
เอากำลังที่ไหนไปจับ แกก็พูดสนุกเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ดผมจะไปเชียงใหม่ ไปดูบูรณาการ บรรยายสรุปตำรวจก็วางแผนท่านปลอดประสพเป็นคนสนุก
อ๋อไม่จริงๆนโยบายรัฐบาลไม่มีแบบนี้
อะไรนะ ไม่เรียกนะใครๆก็รู้ท่านคนสนุก ก็ไม่เห็นท่านแต่งตัวเหรอ
ก่อนหน้านี้นายปลอดประสพสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีกล่าวระหว่างตรวจสอบความพร้อมของศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยระบุว่าถ้าหากมีการชุมนุมประท้วงจากกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยจะให้ตำรวจจับกุมดำเนินคดีทั้งหมดและได้เตือนไม่ให้ผู้ชุมนุมประท้วงอย่างเด็ดขาดโดยจะไม่เจรจาใดๆทั้งสิ้น หลังจากคำพูดนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างนะครับทำให้รองนายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งวันนี้ครับ
อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครเลยมันแป๊บเดียว เขาเชิญมาฟังก็มาฟังใช่ไหม แล้วก็เขาอยากให้แสดงความเห็นก็ยกมือแสดงความเห็นแต่ไม่ใช่ประท้วงไม่ใช่เดินขบวน ทำไมจะต้องเป็นการเดินขบวนเป็นการประท้วงหรอเพราะฉะนั้นเขาเปิดให้เข้ามาประชุมได้ ผมถึงต้องพูดไงนะเพราะคุณถามในทำนองเหมือนจะมาเดินขบวนมาประท้วงเพื่อจะแสดงออกมันไม่ต้องแสดงออกครับมันมาเลยนะครับมาเหมือนประชาชนคนไทยทั่วไปเพราะเขาเปิด
แต่ถึงแม้จะอธิบายความสำคัญของการประชุมผู้นำด้านน้ำครั้งนี้นะครับแต่ว่าเครือข่ายภาคประชาชนที่เตรียมจะเสนอข้อมูลอีกด้านเรื่องของแผนบริหารจัดการน้ำของไทยก็ยืนยันที่จะจัดเวทีคู่ขนานกับการประชุมต่อไปและก็ไม่เห็นด้วยกับท่าทีแข็งกร้าวของรองนายกรัฐมนตรีครับ
เปรียบเทียบกับประชาชนที่มาเคลื่อนไหวเรื่องเรื่อง เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการ ไปท้วงติงให้รัฐช่วยคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยมองว่าเป็นขยะเนี่ยผมคิดว่านี่คือการดูหมิ่นประชาชน ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของประชาชนที่ทำงานในเรื่องอย่างนี้มาคือผมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรส่วนตัวกับรองนายกนะไม่ได้มีเรื่องอะไรส่วนตัวกันเลยแต่ผมว่าในขณะที่ตั้งแต่คุณปลอดประสพมารับผิดชอบเรื่องนี้เรื่องน้ำเนี่ยผมเรียกผมเรียกกระบวนการการจัดการน้ำที่ที่ที่เขาเคยตั้งไข่กันมาเป็นกรรมการลุ่มน้ำมีอะไรต่อมีอะไรถูกยกเลิกหมดเลยเป็น single command ที่ ที่ นั่งบริหารอยู่คนเดียว
เวทีการประชุมผู้นำด้านน้ำระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีจะเสนอแผนบริหารจัดการน้ำของไทยจากกรณีน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยจะแสดงข้อเสนอของบริษัทต่างๆที่เข้าร่วมประมูลโครงการมูลค่ากว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ เมื่อสักครู่ที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดแซวเรื่องของการแต่งตัวของรองนายกปลอดประสบก็เพราะว่าภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่รองนายกแต่งกายชุดกษัตริย์ล้านนาโบราณนะครับซ้อมการแสดงละครต้อนรับผู้นำที่มาร่วมประชุมโดยจะเล่นเป็นพญามังรายหรือว่าพ่อขุนเมงรายปฐมกษัตริย์แห่งล้านนา เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์เมื่อกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อนของเวียงกุมกามต้นกำเนิดของเมืองเชียงใหม่ที่พญามังรายพยายามจะสร้างคูน้ำรอบเมืองและเชื่อมคูน้ำกับแม่น้ำปิงนะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งที่น้ำในแม่น้ำปิงทะลักเข้ามาเกิดน้ำท่วมใหญ่ชาวบ้านค่อยๆอพยพออกไปจนกลายเป็นเมืองบาดาลเมื่อน้ำลดโบราณสถานก็จมอยู่ใต้ดินกว่า หนึ่ง เมตรเพิ่งจะเริ่มมีการขุดพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทำให้เวียงกุมกามกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่จนถึงวันนี้นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่รองนายกปลอดประสบบอกว่าเลือกที่นี่เป็นสถานที่ประชุมเพราะว่าสอดคล้องกับประวัติศาสตร์เรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่ดีจึงจะทำให้รอดพ้นจากน้ำท่วมใหญ่ไม่ให้ซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีตครับ